เอาละครับก็สวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Roblox นะครับผมวันนี้ผมมี 1,800 Robux โอเคนะวันนี้ก็มี 1,800 Robux โอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะไปเปลี่ยนคากุเนะนะครับผมวันนี้โอ้ยหลายอย่างเลยเดี๋ยว นึงเดี๋ยวผมขอซื้อ ผมของพระเจ้ากัน ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะแต่งตัวเป็นอะไรแล้วน่าจะกลับมาที่นี่แหละที่ ผมว่าอาจจะใช่นะ มีสองอันนี้ ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวก่อนนะ พิมพ์ก่อน โอเค นี่นะผมถ้าเอา มีไหมเอ่ยอ๋อนี่ไง โอ้โหมีพอดีเลย นะครับผมวันนี้ผมก็จะซื้อนะครับ200 โลนะฮะเตรียมตังมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับผม ก็ น่าจะมีประมาณนี้แหละเดี๋ยวผมขอลองใส่กัน นี่นะครับผมก็จะมีประมาณนี้เลยโอเคเดี๋ยวก็ซื้อไป ถ้าซื้อแล้วเราจะเหลือแค่ 1,600 นะโอเค เรียบร้อยซื้อแล้ว นี่แล้วผมเราก็มาที่แต่งตัวของเราเลยเพราะว่าอันนี้เราซื้อแล้ว โอเค โหอัดมา1 นาทีแล้วเนี่ยเอาไว้ยังมีเกมอีกหลายแบบนะครับ อ๋ออันหนึ่งเราให้มันโหลดเสร็จก่อน โอเคนะครับผมอันนี้อ่ะไปเราจะกดใส่ไปเลย โอเคนะโอ้ผมก็มีหลายชุดอยู่นะเนี่ยผมมีชุดพาร์ทอะ ผมไม่ค่อยได้ใส่อะผมซื้อชุดสูทมานะครับผม ก็ไม่ได้ใส่เหมือนกัน <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามา เล่นโลกุลกันเลยดีกว่า โอเคไปเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับ ท่านผู้ชมครับผมว่าผมลืมอะไรแปลกๆผมว่าผมลืมอะไรแปลกๆนะครับผมเดี๋ยว ผมว่าผมลืม อ๋อรู้แล้วลืมอะไร อ๋อท่านผู้ชมครับผมรู้แล้วว่าผมลืมอะไรนะครับผมเดี๋ยวเรากดมาที่ store กันเลยนะฮะเราจะมาซื้อ EXP คูณ2ก็จะเหลือ 1,300 1,350นะครับผมถ้าเราซื้อไป EXP คูณ2ชิงเรียบร้อย ซื้อไปแล้วนะครับผม โอเค นะแล้วก็ซื้อไปแล้วเมื่อกี้ผมว่าแล้วผมลืมอะไรลืมซื้อ EXP คูณ2นี่เอง โอ้โหจบเลย ผมต้องมาเล่น Blox Fruits ต่อ Blox Peach Blox Fruits ดิไม่ใช่ Blox Peach จริงๆมาเป็น Blox Peach นั่นแหละ เปลี่ยนชื่อแล้วโอเคเดี๋ยวเข้าเกมก่อน โอเคนะครับผมวันนี้เดี๋ยวผมขอรีวิวอันนี้ก่อนคือว่าตอนนี้นะครับผมมี RC อยู่ 1,600,000 นะครับผม ซึ่งผมก็ ทำการ ได้หาง ตะขาบมาเป็นที่เรียบร้อย โอเคนะครับผมเดี๋ยวลอง skill F กันเลยนะฮะ ดูไม่ทันนะเดี๋ยวเขาใหม่อีกที บอกเลยว่าแจ่มมาก skill R ก็จะเป็นการตวัดออกนะส่วน skill E ก็จะเป็นการทุบธรรมดานะครับผม เฮ้ยขอสีม่วงว่ะม่วงคล้ายๆดำมาเนี่ย ไม่เอ้ย เอาไม่โดน อ๋อให้ตายเถอะ เกมมันเป็นอะไรก็ไม่รู้อยู่ดีๆก็ค้างไปเลยนะฮะผมเลยต้องตัดออกโอ้โหให้ตายเซ็ง เดี๋ยวอาจจะใช้ได้ละมั้ง skill F skill R skill E นี่ประมาณนี้นะครับผม นะฮะเดี๋ยวเราจะไปร้านขายคากุเนะกันก่อน ปิดหางกันมันจะสั้นทำไมวะ เนาะ โอ้โหหางตะขาบนี่มันสั้นตลอดเลยสั้นหน้าจอนี่แบบ โอเคครับผม เดี๋ยว นี่นะฮะ นี่มันทาทาระอยู่ไหนวะ เอโต อ๋อนี่ไง โอ้ยเมาส์มันจะช้ายังไงเนี่ยเดี๋ยว โอเคเนี่ยเอโตโยชิมุระ250 ล้านนะครับผม ผมจะซื้อด้วย Robux เด้งขึ้นมาโหเหลือ600 Robux นะครับผม เรียบร้อย ลาก่อนเคนนากิ เอโตฮะ ดูก่อนโอ้โหต้องไป1,500โอ้โห12ใช้เวล1,000ไม่นะ ไม่เลย อ้าวทำไมไม่ขึ้นอ่ะ อ๋อเฮ้ยสวยอยู่นะ ลองปิดก่อน เชดสวยว่ะ skill E skill E ไม่ skill R อ๋อ skill F โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ เอ้ยโอเคผมถูกใจสีนี้ละโอเคเดี๋ยว เอ้ย skill R ไอ้อันนี้ปัดรอบๆเฮ้ยฟาร์มไม่ต่อได้โอเคเฮ้ย โอเคนะผมก็ได้ทำการ ซื้อ ยิง EXP คูณ2มาแล้ว ถ้าผมตบอันนี้ก็ หุยฟาร์มเร็วขึ้นนะเนี่ย ผมขอลอง AFK สักแป๊บหนึ่งนะฮะ ตบอ่ะตบตบโอเคได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ย skill E ชา skill F skill R เฮ้ย combo ได้แล้ว ชา โอเค โอเคครับผม ดีอยู่ดีอยู่ นี่ มาเดี๋ยว เรามาต่อกับ Blox Fruits กันเลยดีกว่านะครับผม นี่นะครับผม Blox Fruits วันนี้เรามาดูที่ store ซิว่าเราจะซื้ออะไรได้บ้างโอ้โห ผมมีอยู่600 Robux นะครับผมซื้ออะไรไม่ได้เลยเหรอวะเนี่ยอันนี้ผมไม่เอาแล้วกันเพราะว่าผม ก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้ว นี่เลยเราจะมาซื้อ เรือโหเรือ250อ่ะ250เอง ไม่เป็นไรจัดไป คิงเรียบร้อยนะครับผมซื้อแล้วดีไหม จัดไป เรียบร้อยนะผมซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับผม โอ้ อ่าฮะ ไหนดูซิ โอเคไปเดี๋ยวเราไปเข้าเกมกันเลยดีกว่าครับผม เอาล่ะครับท่านผู้ชมมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เรือเนี่ยมันจะแรงแค่ไหนเชียว ไป เอาผิดอันต่อไปนะนู้น ไม่นะ ตอนนี้ผมก็ ใช้ผลบาร์กี้อยู่นะครับผมโอ้ยทำไมมันแหลกเนี่ย โอ้ยลืมภาพมันยังโหลดไม่เสร็จเลยเดี๋ยวรอให้ภาพมันโหลดเสร็จก่อนนะครับผม โอ้ยโอเคครับท่านผู้ชมโอเคผมซื้อแล้วเรียบร้อย ดูซิเรือลำนี้มันจะเร็วแค่ไหนกันเชียววะ เดี๋ยวผมก็ว่าผมจะไปรีผลปีศาจนะเพราะว่า ผมจะใช้ดาบโยรุยาวๆเลยนะครับผม โอ้โหเรือลำนี้เร็วมากเลยท่านผู้ชม โอ้โหโคตรเร็ว โอ้โห โอ้ยนู่นใช้ผลไฟนะครับผมนู่นใช้ผลไฟ เรียบร้อย <laughs> โอ้โห หมดกัน สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม หมดกัน จบแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากแล้วกันนะครับผมก็มาเปย์ Robux แค่ 1,800เอง แต่ตอนนี้เหลือ 2,250 Robux นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบให้ผมเปย์อีกก็กดไลค์เข้ามาเยอะๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ไปแล้วบ๊ายบาย โอ้โหเยอะมากเลยโอเคไปแล้วบ๊ายบาย